สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P-A-J 7 นะครับผม นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพามาทำภารกิจลับกันอีกแล้วนะครับเป็นภารกิจใครยิงฉันนะครับสำหรับภารกิจนี้เป็นภารกิจลับที่ซ่อนอยู่นะครับมันจะไม่มีขึ้นในความสำเร็จหรือในภารกิจนะครับเราต้องไปทำเลยนะครับ มันก็ต้องไปทำเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับมันทำยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง P-A-J 7 นะครับฝากกดติดตามให้กับช่อง P-A-J 7 ด้วยนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าภารกิจใครยิงฉันนี้มันทำยังไงนะครับ ไปกันเลยนะครับ อ่ะนี่ครับอย่างแรกนะครับให้เราเลือกด่านที่จะทำก่อนนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เราจะทำเนี่ยเนาะก็จะมีแผนที่อะไรบ้างที่สามารถทำได้นะครับผมก็แนะนำให้เป็นแผนที่รีวิกนะครับสามารถทำได้ครับเพราะแผนที่นี้ทำภารกิจง่ายสุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็เป็นโหมด arcade นะครับโหมดไรเฟิลนะครับหรือว่าโหมด snipe นะครับก็สามารถทำได้นะครับมันก็จะให้เราทำยังไงนะครับ ก็ไม่ยากครับก็ มันก็จะให้เราถูกศัตรูกำจัดหรือน็อกเอาท์ระหว่างโดดร่มนะครับคือแบบว่าโดนยิงกลางอากาศอย่างนี้นะครับหรือว่าน็อกไปเลยนะครับก็มันก็จะนานเนาะแต่ผมมีวิธีครับนี่ครับให้เราเลือกแผนที่รีวิกนะครับนี่ครับ ให้เรากระโดดร่มไปเลยครับแล้วย้อนทวนเครื่องบินไปนะครับออกนอกวงครับนี่ครับออกนอกวงไปเลยครับ นี่ครับพอออกนอกวงไปได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับมันก็จะขึ้นนี่ครับสีฟ้าขึ้นมาที่คุณอยู่นอกเขตนะครับเนี่ยเราก็กางร่มได้เลยครับกางร่มไปเลยครับให้เลือดมันลดไปนะครับหรือว่า เนี่ยฮะลดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเป็นกล่องครับหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าน็อกไปอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับก็พอสำเร็จนะครับก็แค่นี้ครับพอสำเร็จนะครับแล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ครับเป็นภารกิจนะครับมันจะเขียนซ่อนอยู่ใช่ไหมสีม่วงๆนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นภารกิจใครยิงฉันนะครับมันก็จะไม่ขึ้นนะครับนอกจากเราจะไปทำเลยนะครับมันก็จะขึ้นนะครับก็จะได้คะแนนความสำเร็จ20คะแนนนะเนาะแล้วก็มีตั๋วทองให้ใบหนึ่งเอาไว้ไปสุ่มกล่องได้นะครับสำหรับใครที่รวบรวมคะแนนความสำเร็จอยู่นะครับก็สามารถทำได้นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับเนี่ยฮะ พอเสร็จนะครับเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นในรูปปืนเนี่ยครับมันก็จะขึ้นให้เรามารับฉายาครับภารกิจสำเร็จนะครับแล้วก็กดรับได้เลยนะครับนี่ครับสำหรับใครที่รวบรวมคะแนนจะเอาฉายาที่เทพจุติหรือว่าขั้นเทพนะครับก็สามารถทำกันได้ครับเป็นภารกิจลับครับก็มีประมาณแค่นี้นะครับก็ไม่มีแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ